ซ็นทรัลเปิดขึ้นตรงพระราม 9ใช่ไหมครับก็รู้สึกว่า
ค่ะ
เฮ้ยมันรู้สึกว่าน่าตื่นเต้นมากเพราะว่าโซนนี้ก็เป็นโซนที่อย่างที่ทราบกันนะครับเป็นแบบว่าประชาชนคับคั่งมากมายนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันต้องยิ่งใหญ่
ค่ะ ใช่ เนอะ
และพอ เซ็นทรัลพลาซ่าแกรนด์พระราม 9เปิดขึ้นปั๊บพอมีโอกาสเข้ามาที่นี่ก็รู้สึกว่ามันใหญ่โตมากแล้วก็รู้สึกน่าเดินครับน่าเดินช้อปปิ้งด้วยแบบว่าโอ้โหอู่อามากครับ
ค่ะ นี่ เนาะแล้วถ้าสมมติ Ron มาถึงอย่างวันนี้มาละ
ครับ
สนใจโซนหรือร้านหรือส่วนใหญ่มาเนี่ยชอบช็อปแบบไหนคะ
คือปกติแล้วเนี่ยเราเป็นคนที่ชอบช้อปปิ้งอยู่แล้วครับแต่ช้อปปิ้งอย่างเดียวไม่พอ
อะไรคะ
เรื่องกินครับ
โอ้โห ชั้นบนของทานเยอะมากชั้นล่างก็มีนะ
ใช่ครับ คือ มาเดินดูแล้วก็คือว่าของกินเยอะมากแล้วก็ที่สำคัญวันนี้นะครับตื่นเต้นเป็นพิเศษเพราะว่าวันนี้
ค่ะ
Annual Sale ครับ
โอ้โห
ลดสูงสุดถึง 70% ด้วยกัน
ใช่แล้ว
ใช่ครับซึ่งเป็นคนที่ชอบซื้อแบบว่าเป็นแจ็คเก็ตเสื้อผ้าหรือว่าอ c เซสซอรี่ก็ชอบแว่นตาอะไรแบบนี้อยู่แล้วด้วยนะครับน่าสนใจมากครับ
เนาะ ถ้าอย่างนั้นนี่เดี๋ยวรอดูนะคะวันนี้ Ron จะไปช้อปปิ้งต่อด้วยแน่นอน
ใช่ครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นพิเศษมากครับช้อปปิ้งโดยไม่ใช้เงินตัวเองครับใช้เงินแฟนคลับครับ
นี่ ค่ะ โอ๊ย ทำไมอ่ะ โอ้
เดี๋ยวผมจะเดินตรงนี้แล้วก็เอาไหนแล้วชี้ชี้ชี้แล้วก็ให้แฟนคลับจ่ายตังค์ให้ไหมครับ
นี่ ดีไหมดีไหมดีไปไหมคะไปไหม
อันนี้คืออะไร
ไปไหม
อันนี้คืออะไรไม่ไป แฟนคลับบอกไม่ไป
แฟนคลับบอกเดี๋ยว
เสื้อเอง
Ron ถามหรือยังถามหรือยัง
ครับ
แฟนคลับบอกถามหรือยังใครจะไปกับ
ถามว่ายังใครไปแล้วครับ
Ron บ้างคะ นี
อ้าวจับเดี๋ยวครับเป็นพยานนะมีคนยกมือนะอ้าว
่ โอ้โห นะของจริงนะเดี๋ยวไปจริงนะแน่นอน
ครับ
Ron ต้องชอบแน่นอนอย่างแชปอย่างนี้นะคะหรือว่า SE by Mango นี่ก็ลดนะ
ใช่ครับ
70% เลย
ต้องลดเยอะมากนะครับ
เนาะเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ Ron ไปพักผ่อนฝากผลงานอีกหนึ่งครั้งดีกว่า
ได้ครับผม
ตอนนี้มีอะไรบ้างคะ
ได้ครับก็ขออนุญาตฝากผลงานยาวๆอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับนะมีน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์นะครับทุกเช้าวันเสาร์
ได้เลย ค่ะ
9:30 นนะครับเป็นซีรีส์คุณธรรมครับทางบอร์ดคาสต์ช่อง
ค่ะ
3ก็เป็นซีรีส์ยาวนานมากแล้วก็ตอนนี้กำลังเล่นอยู่นะครับรับบทเป็นธรรมดา
ค่ะ อ๋อ
ก็ติดตามรับชมกันได้นะครับผมแล้วก็มีซิทคอมครับที่เพิ่งฉายวันนี้เป็นวันแรกนะครับระเบิดเถิดเทิงปรับรูปแบบใหม่นะครับเปลี่ยนชื่อเป็นระเบิดเที่ยงแถวตรง
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
นะครับก็ไปเป็นพิธีกรแล้วก็มีโอกาสได้ร่วมแสดงกับทาง Workpoint ด้วยช่อง 5 นะครับทุกวันอาทิตย์เที่ยงตรงติดตามรับชมกันได้นะครับ
นี่ จดนะจดนะจดไว้นะคะผลงานตอนนี้เยอะ
จดไว้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องจดตรงกลุ่มนี้รู้กันอยู่แล้วแน่ๆ
กลุ่มนี้รู้หมดเลยใช่ไหมโอเค
ครับ ใช่แล้วก็ตอนนี้นะครับถ่ายละครกำลังจะเปิดกล้องนะครับเรื่องสาบพระเพ็งครับ
ค่ะ
ช่อง 3ของอาตู่รบพลเปาจินจง
โอ้โห
ใช่ก็เป็นละครฟอร์มใหญ่ของช่อง 3อีกหนึ่งเรื่องนะครับยังไงอ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ อ๋อ นึกว่าให้หนูอ๋อไม่ใช่นะคะนี่ค่ะ
ใช่ก็ยังไงก็ลองติดตามผลงานทางด้านการแสดงดูเพราะว่าอย่างช่วงนี้ก็จะมีคนถามว่าเฮ้ยเห็นหน้าค่าตาตอนเป็น
ใช่ไหม
AF ครับ AF5 ก็4 ปีแล้วก็ตัวโตก็เริ่มคนจำไม่ได้ครับเพราะว่าตอนนั้นผมตัวเล็กมาก
ค่ะ
นะครับยังไงก็เดี๋ยวเรื่องเพลงน่าจะเร็วๆนี้เพราะว่าตอนนี้กำลังเหมือนเราถ่ายงาน7 วันเลยครับบางครั้งบางทีก็ยังไม่มีเวลาทำเรื่องเพลงยังไงก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับได้รับฟังแน่รอไหวไหมครับ
เนาะ โอ้โห เราไหวไหม เราไหวแน่นอนยังไงก็อย่างที่น้อง Ron บอกนะคะทั้งการแสดงติดตามได้
ครับ
พิธีกรได้มีหน้าเราพูดเก่งมากเนาะแล้วก็เรื่องร้องเพลงก็ยังเอาเพลงเพราะๆให้แฟนคลับได้ฟังกันตลอดเวลา
ครับ ครับผม
สำหรับวันนี้นะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ Ron AF5 ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ Ron ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่น้อง Ron บอกว่าไปพักแต่ว่ายังไม่ไปไหนนะ สนใจตามไหมคะ สนใจตามแต่อย่าเพิ่งไปนะ เพราะตอนนี้เนี่ยเรามีของรางวัลค่ะ มา